สวัสดีคร
ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ับ
หวัดดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ วันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ก็แม่ครูก็มาบอกบุญคือเก่าเนาะค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดที่วัดป่าบ้านมืดนะคะเฮ็ดต้นผ้าป่าไปนะคะ ตามงบงบของเรานะคะเนาะ งบมันมีเท่าใดก็เฮ็ดไปเท่านั้นล่ะ
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
แม่ครูก็เฮ็ดไปสองวัดนะคะ มื้อวานแม่ครูก็ไปออกค่าหน้าต่างแม่ยิ้มหน้าต่างสแตนเลสรึอิหยังก็
ครับผม อ๋อที่ใส่อั่นศาลาบ่ครับอืม
ศาลา แม่น พระอาจารย์ก็ว่าเพิ่นว่าสิสั่ง ก็แม่ครูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งอยู่บ้านนี่ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นวัดไปให้มันเรียบร้อยนะ มันสิได้
ครับ
มาตรฐานกว่ากัน
แม่นครับผม
ครับ
คันเราสั่งมันอาจจะบ่ได้ ย้านมันดุ้งมันหยังจั่ง
ครับ
แม่นแม่นครับ
ซี้นะ
แม่นครับ
ค่ะ แม่ครูก็เลยว่า เอ้า อั่น พระอาจารย์ว่า เอ้า เดี๋ยวพระอาจารย์สิออกช่วยบ่ บ่ยากดอก เดี๋ยวแม่ครูสิพิจารณาหั้นนะ แม่ครูก็เลยว่า
ครับ
เอ้า สิ สิออกให้เพิ่นหั้นนะ
ครับ
กับประตู ประตูเปิดเข้าพอดี
อ๋อครับเป็น
ก็มีประตู ประตูนั้นแม่ครูก็จ่ายเรียบร้อยแล้ว เขาสิมาส่งวันที่ยี่สิบหก
ครับ
โอ้ครับผม
เหลือแต่หน้าต่างสี่บาน
เป็นบานกระจกคือกันบ่ครับอ๋อครับ
แม่นบานกระจกแล้วก็มี อั่น มุ้งลวดนำ
เพราะว่าคันสร้างเพิ่นไปเฮ็ดให้มันก็สิมาตรฐานกว่ากันครับ
แม่น ให้ว่าสามช่อง
ครับ
ประ ประตู อั่น ประตูหน้าต่างสามช่อง แต่ว่า อั่น มัน มันช่องละสามอะนะ
ครับผม
ครับ
มีสี่ช่อง
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็เลยว่า เดี๋ยวแม่ครูสิเคลียร์ให้ดอก ก็มี เอฟ ซี เพิ่นร่วมมานำอยู่ กับคุณนวรัตน์นั่นล่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ ก็ข้างบนบ่ทันได้มีงบ
อา
เฮ็ดข้างล่างก่อน
ครับ
ข้างบนอีกเพราะว่ามันหลายอย่างเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ แม่ครูก็เพิ่งเฮ็ดต้นไปเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาไปจ่ายค่าไม้ค่าไหลค่าโครงเหล็กเนาะค่ะ ว่าหั้นค่ะ เทิง เทิงสร้างพญานาคนำ
ครับผม
อยู่วัดสาสนุบุญมันหลายอย่างนะคะ แม่ครูก็ ก็เลยว่า เอาค่อยเฮ็ดไปเนาะ ค่อยเฮ็ดไปได้พอช่วยทางวัดทางวาได้เราก็ช่วยไปจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
ก็เลยมาเว้าสู่
ครับผม
เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปร่วมนำเนาะค่ะ มื้อนั้นก็มีคนไปร่วมนำวันที่สิบเก้ามื้อเราแห่ต้นผ้าป่า ยอดผ้าป่าอยู่เท่าใดก็พ่อ สองเท่าใดก็
สองหกห้า
สองสองหกบ่
เอ่อ สองสองหก
สองสองหกสอง สองสามห้า
สองสามห้า
ค่ะ สองสองหกสองสามห้านี่ล่ะ
สองสามหก สองสามห้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็แม่ครูจุดธูปได้หนึ่งสามห้า เออสองสองหกสองห้าสามของเพิ่นสองห้าสาม
ครับผม
สองห้าสามทูบหนึ่งสามห้า
เออของแม่ครูสามห้า นั่นหนึ่งสามห้าจุดธูปเนาะค่ะจุดธูปมื้อเฮ็ดพิธีเนาะค่ะนี่แหละมันก็ท้ายมันตรงห้าสามสามห้าเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้ได้เป็นแค่แนวทางแต่ว่าสำหรับแม่ครูหยิบจับมื้อวานนี่ไปไปพ้อฮอดช่องพรพารวย
<chuckles> ครับผม
ไปพ้อพอดีว่าแม่ครูคือบังเอิญแท้ว่าซั่นเพิ่นก็ไปหยิบคือกันเพิ่นหยิบสิบเก้าบัดนี้แม่ครูก็ไปหยิบสิบเก้าคือกันแหม
อ๋อครับผม
ไปไปไปอยู่อั่นพอดีก็ไปอยู่หม้องหม้องแม่ครูไปหยิบนั่นล่ะหม้องลอตเตอรี่นั่นล่ะบัดทีนี้เนี่ยยิ้มเอาเอาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ครับ ครับผม
อันนี้ชุดพิเศษเนี่ยชุดใดสิบอก
ครับ มีชุดพิเศษด้วยกัน
มีชุดอันนี้ชุดพิเศษได้ยี่สิบใบ
อ๋อ ครับผม
รู้จักว่าพิเศษญ้อนหยังพ่อเนี่ย
อืม
ครับ
แม่ครูขอบ้านเลขที่ลงปลาร้า
อ๋อ
เพิ่นว่าแต่ออกมาเมื่อวานนี่ค่ะ
อ๋อ บ้านเลขที่ลงปลาร้า
ห้าหนึ่งห้าแต่แม่ครูไปหยิบสิบใบได้เจ็ดหนึ่งห้าเอาแม่มึงนะ <laughs> นี่แหละพิเศษน้องคิดว่าได้แบบไม่ได้ตั้งใจอะที่น้องคิดว่า
ครับ นี่คือบ้านเลขที่ลงปลาร้านะครับ
พอดีเพิ่นโทรมาบากบอกเพิ่นทักมาบอกอะนะ
ขอมาแล้วนะครับบ้านเลขที่ลงปลาร้า
เออห้าหนึ่งห้านะคะ
อันนี้มันเจ็ดหนึ่งห้าตรงกับบ้านเลขที่
เอออันนี้เจ็ดหนึ่งห้า เออ
ครับบ้านเลขที่ลงปลาร้านะครับ
อันแต่ว่าซุมนั้นแม่ครูก็หยิบจับไว้แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะที่
เป็นบ้านเลขที่ห้าหนึ่งห้านะครับ
นี่ล่ะค่ะบ้านเลขที่เจ็ดอันนั้นห้าห้าหนึ่งห้านี่เจ็ดหนึ่งห้าเนาะค่ะเอาแต่ท้ายก็พอเนาะค่ะ
ครับผม
ว่าแต่มันได้ท้ายสองตัวก็ถือว่าดีแล้วค่ะอย่าไปหวังหลาย
อาครับผม
คันเราไปหวังฮอดหกตัวนี่แม่ครูว่าได้ยาก
ครับ
แล้วแต่บุญเรา
ครับแมนครับ
เนาะค่ะแล้วแต่บุญสะสมสร้างแต่ละบุคคลเนาะค่ะแม่ครูก็อาศัยนี่ล่ะอาศัยดวงอาศัยบุญอาศัยปู่เราเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แรงบันดลบันดาลใจนี่ล่ะเฮ็ดให้เราสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดให้เราลืมตาอ้าปากได้นะคะนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
แม่ครูก็เลยว่ายืนหยัดยืนหยัดในจุดนี้นะคะยืนหยัดไว้คือลูกศิษย์ลูกหาคือลูกหลานปู่เพิ่นมามากราบคารวะแค่เพิ่นมาเยี่ยมอันอันปลาซองงอกกันบ่
ครับผม ตรง
เออสิเว้าเรื่องอันเป็นเป็นตาเงิดให้ฟังบาดนี้
ครับผม <chuckles>
เรื่องเหลือเชื่อ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลอีกนะยิ้มมันมันเกิดกับเพิ่นอันมามื้อเช้ายิ้มก็เห็นอันว่า
ครับผม เห็นอยู่ครับเจ็บขา
ปลาทองออกมาลากขามาแม่พ่อ
ลากขามาครับผม
อันในในทีมงานเฮาอันเอิ้นถามเราเพิ่นว่าเราเป็นหยัง
อืม ครับ ขาเป็นหยังครับ
เออเพิ่นเพิ่นเป็นหยังก็ยิ้ม
รถมอไซค์ทับซั้น
รถมอไซค์ล้มทับครับ
เออรถมอไซค์ล้มทับขาย่างบ่ได้ใส่กางเกงก็บ่ได้เมียได้ซอยพอดีมื้อเช้าขึ้นมานี่ก็ก็ขาก็พับบ่ได้พอดีปู่ว่าพร
ครับ
<laughs> พรเอิ้นมาตัวบ่มาบ่ได้แล้วพอเป็นดีค่ะขาระดับกอกบ่นึงเซากับหมอง
อืม
เป็นตาเงิดแล้วเราเต้นให้เบิ่งพร้อมเราลงไป <laughs> นั่นคือเรื่องเรื่องน่าเงิดนะคะ
ครับผม
ปาฏิหาริย์
เพราะว่าปู่ว่ามันอยู่ที่ใจ
ครับ
เรารู้จักว่าความเชื่อของเราความเชื่อมันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นเนาะค่ะแรงบันดลบันดาลใจอันนี้ก็ปู่บ่ได้รักษาหยังเดะ
ครับผม
อืม
แค่เพิ่นยกมือไหว้แค่เพิ่นอธิษฐานนั่นแหมแม่
ครับผม
เพิ่นบ่ได้ว่าปู่สิมาเป่าอันนั้นอันนี้นะเพิ่นบ่ได้รักษา
มื้อเช้าก็มี เอฟ ซี มาจากประเทศเกาหลีบ่แม่ครู
เออ ค่ะแม่นจากเกาหลีแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ให้เห็น
ครับ <laughs> เฮ็ดให้อาจเฮ็ดให้คนเกาหลีเห็นเนาะครับเนาะ
เพิ่น อืม เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยรู้จักวัฒนธรรมไทยเรา
ครับผม
แต่ว่าก็ความเชื่อเพิ่นก็เลยว่าอยู่ที่ใจ ขนาดเพิ่นเป็นคนต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็ยังเข้าใจว่า
ครับผม
แสดงว่าผู้นี้เชื่อ
ครับ
เชื่อปู่ สิเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันเลยเป็นแรงดลบันดาลใจจั่งซั้น มันเป็นตาเงิดเมียเลาจนถ่าย อั่น คลิปไว้แล้วตอนผัวย่างบ่ได้
ครับ
<laughs> ย่างลากขานั่นแหม ห่าขึ้นมานี่ว่าดังก๊อกบัดหนึ่งว่าซั้นขาพับได้ แม่ครูก็ว่าแม่นอีหลีติ บ่ บ่เชื่อถามยิ้มเบิ่งอะกับแตงโมผม
ครับ
เออ
ผมเข้ามาว่าซั้น เพิ่นมานำกันสี่คนนะ
เห็น
ครับ
ครับผม
อยู่เห็นแล้ว
ขับ
เห็นอยู่
ยางลากขา
รถเพิ่นก็ได้หานเอา เพิ่น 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 เพิ่นขับรถเพิ่นก็ได้ค่อยขึ้น ห่า ห่าตอนลงไปย่างย่อยย่อยย่อย
ขากลับในย่างทวนๆเลยเอาคือคือเศร้าแล้วอันยึดบอกว่าแอดยิ้มเศร้าแล้วว่าซั่นปู่
อืม
อธิษฐานนำปู่เศร้าแล้วว่าซั่นว่าเอา
นี่ล่ะ เพิ่นคำอธิษฐานเนาะค่ะ
ครับ
ผู้ลางคนเพิ่น เพิ่นก็คือความหมายเนาะ ผู้ลางคนก็ลบหลู่
ครับผม
คือบ่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ สิ่งที่เราเฮ็ดอยู่จั่งซี้ว่าห่าเที่ยแม่ครูอาจจะเว้าไปซื่อซื่อจั่งซี้ แม่ครูว่าให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะว่าสิ่งของหมู่นี้สิ สิบังคับคนเชื่อบ่ได้ แล้วก็มันทางจิตใจของเรา ที่แม่ครูได้เป็นเสาหลักก็คือการสร้างเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
ได้พาลูกหลานเฮ็ดสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็สำเร็จหลายอย่าง ก็ญ้อนแรงบันดลบันดาลใจของปู่ที่เฮ็ดให้แม่ครูได้ต่อลมหายใจว่าเถาะไป ต่อลมหายใจให้มีอยู่มีกิน แล้วก็ให้ได้ช่วยบริวารนำแหน่ แล้วก็ได้ช่วยทางวัดวาอารามหลายหม้องหลายสถานที่แม่นบ่
ครับผม
สิเป็นวัดพระแท่นจั่งซี้ วัดโนนจำปาแม่นบ่
ครับ
แต่ไปแล้วก็วัดหนองสองห้องจั่งซี้
ครับวัดโพธิ์ชุมจั่งซี้ครับ
วัดโพธิ์ชุมแม่น
ครับ
แล้วก็
แล้วก็ทางอำเภอไปกุดจับ
ทางกุดจับ เอื้อ พญานาคสิบเอ็ดเศียรน่ะแม่ครูก็ได้
พญานาคสิบเอ็ด
ได้ไปช่วยหม้องละเล็กละน้อยเนาะค่ะถือว่า
ครับผม
ถือว่าปู่ไปเสริมบารมีให้เพิ่นก็ว่าได้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็เฮ็ดสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ครูจั่งซี้ แม่ครูมีความเชื่อแล้วก็อธิษฐานจั่งซี้ล่ะค่ะ คำว่าอธิษฐานขนาดเพิ่นย่างบ่ได้เพิ่น เพิ่นก็ยังดีขึ้น
ครับผม
แม่ครูก็อธิษฐาน ปู่เลาก็ให้โชคจั่งซี้ล่ะ ไปหยิบจับห่าเที่ยแม่ครูบ่ได้ตั้งใจว่าสิบห้าจั่งซี้
ครับผม
ไปหยิบห่าได้หกสิบล้านจั่งใดยิ้มเนี่ย
อ๋อ ครับดีใจนำแม่ครูครับ
<laughs> มันสิแน่นอนติแม่นบ่
ครับ
หกสิบล้านนี่แม่ครูก็
ครับ ห้าหนึ่งห้านี่มันหยังครับแม่ครูนี่
ห้าหนึ่งห้านี่คือแม่ครูเฮ็ด
บ้านเลขที่
อั่น โรงปลาร้า
เฮ็ดโรงปลาร้านะครับ
เออเขาเอิ้นว่าเรียน เรียนโรงปลาร้าส่งน่ะ
ครับผม
เฮ็ดส่งค่ะ
ครับผม
เร็วเร็วนี้ล่ะค่ะ
ครับ
กำลังกรอกเฮ็ดสลากเฮ็ดหยังเรียบร้อย
ครับ
ก็อย่างไรก็จำหน่ายได้นะคะ ผู้ใดอยากมาอุดหนุนแม่ครูหรือว่า
ครับ
อยากมาลองชิมส้มตำ เดี๋ยวแม่ครูตำให้ชิมแต่ว่ายิ้มแล้วสิได้ชิมก่อนหมู่
ครับเป็น ครับเป็นลิขสิทธิ์ของแม่ครูเองเนาะครับ
ค่ะแม่น เป็น
ครับผม
เอ่อ ผ่าน อย. ผ่านหยังของแม่ครูหมดนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
เป็นชื่อปลาร้าหอมหวน ปู่ให้ชื่อว่าปลาร้าหอมหวน
ครับผม
คันปลาร้าปู่ตาบ่ได้
ครับ
คันเลขพ่อบอกบ่ถูกเขาสิเอาพ่อไปตำ <laughs> ปู่ก็มีมุกตลกเลย
ครับ
แต่ว่าเราว่าไปได้นะคะเพราะว่าแม่ครูสิเฮ็ดหยังแม่ครูถามปู่ก่อน
ครับแต่ โอ้แม่ครู่ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่
ค่ะ
สุดสิบใบนี่คือเป็นบ้านเลขที่โลปาร่า
บ้านเลขที่แต่ว่ามันมันหาหาหนึ่งหาบ่ได้เลยได้เจ็ดหนึ่งห้า
ครับ ได้เก็บหนึ่งหานะครับ
มันมันก็คือมันเป็นบังเอิญบังเซิญก็บ่รู้เนาะอันนี้สิบใบพร้อมนี่ค่ะเนี่ย
ครับผม สิบใบพร้อม
สิบใบปกติแม่ครูสิบ่หยิบสิบห้าบัดนี้เพิ่นเพิ่นเลยทักมาเพิ่นเลยว่าได้แล้วเด้อบ้านเลขที่ปลาร้าว่าซั่น
ครับผม โอ้ครับผม
ห้าหนึ่งห้าโอ้ได้เลขงามตัวห้าหนึ่งห้านะห้าหน้าห้าหลังเป็นเลขห้า
เอ อครับผม ครับ
ห้าบ่ให้มันเดี่ยง
ครับผม
<laughs> ถือว่าดี
แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าจังซี่บ่ครับ
เออ ค่ะมีน้ำพริกนะคะ ของแม่ครูมีน้ำพริก มีมีหยังก็แกะอั่น
แก้วแมงดา
แจ่วแมงดาน้ำพริก
เออมีแจ่วแมงดาปะ
น้ำพริก
ตาแดง
เออน้ำพริกตาแดงมี
ตาแดง
โอ
สามรส้เด้อค่ะเด้อจั่งมาชิมเบิ่ง
ครับผม ครับ
ค่ะเป็นกระปุกเนาะค่ะกระปุกบ่ใหญ่ดอกกระปุกกลางๆนั่นล่ะค่ะใหญ่แล้วมันนานกินหมด <laughs>
ครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเสียไปขายก็มาติดต่อกับแม่ครูได้
ค่ะได้ค่ะราคาส่งก็มีขายทั้งปลีกทั้งส่ง
ครับ ราคาส่งครับผม ครับผม
พร้อมกับ เอฟ ซี สายบุญผู้ใดอยากเอออยากเฮ็ดโรงทานจั่งซี้
ครับ
คือจั่งน้ำปลาเนาะแม่เนาะคือจั่งนั้น
จองเลย
โอ้ก็คือพ่อกบ
แต่ว่ามีผู้จองอยู่แหม
คือพ่อกบตลาดสิกับไปเฮ็ดไปลงตลาดที่ตัวนี้
จองไปเลย
ได้พอกบแล้วก็จองไว้
ครับผม
ได้
ครับผม
แล้วแล้วก็ว่าไปขายได้พู้นล่ะเขาก็มีกำหนดการการนั่นอยู่เนาะค่ะอั่นให้ว่าเขาก็นั่นเขาตรวจสอบทุกอย่างหั้นล่ะ
ครับผม
อย. อิหยังค่ะบ่ให้เกินสองปีจั่งซี้
ครับผม
ค่ะ เขาเขาก็มีระยะการการกินการใช้ของเราอยู่ค่ะเขาก็ระบุไว้ค่ะแม่ครูก็ไปปรึกษาเพิ่นเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ไปชิมมาเรียบร้อยรับรองว่าแซ่บนัวค่ะเพราะมีสองสูตร
ครับผม
แม่ครูเฮ็ดสองสูตรเนาะค่ะ สูตรใส่ต้มใส่แกง
อืม
ค่ะมันสิเป็นข้น
ใส่ต้มใส่แกงครับ
ค่ะ เป็นข้นอันนี้สิสินัวเลิก
ค่ะ
แต่ว่าอันสูตรส้มตำสิเป็นโหน่งนะคะสิสิให้ว่าแตกต่างกัน
ครับสิมีสูตรนม
แล้วชุดใส่ยำเด้ค่ะแม่ครู
เออ สูตรใส่ยำนี่แม่ครูว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนเพิ่นสิเอามาให้ลองอยู่
ได้ได้ได้
ค่ะค่ะ เพราะว่าสูตรสูตรใส่ยำก็มีเดะปลาร้าใส่ยำนั่นนะ
โอ้
ร้าน
ยิ้ม
ครับ
ต้องเปิดอีกร้านหนึ่ง
แต่ว่าอยู่บ้านมีอยู่ อันแม่ครูเฮ็ดกินแซ่บอยู่
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามีแต่ว่าคนมันสิคนสิมักส่วนหลายค่ะตำ
ฮะ เขาเขาไม่
ครับ
ส้มตำ
ต้องเปิดอีกร้านหนึ่งเลย
เออ <laughs> สูตรต้มยำ สูตรสูตรยำเขาบ่เอิ้นต้มยำสูตรยำ
ครับสุดย
สูตรยำ
เอาปลาร้ายำจั่งซี้น่ะค่ะ
ำครับ
ครับผม
ก็มีปลาหมึกลวกปลาหมึกแล้วก็ลวกเส้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะลวกหอยแครงลวกหยัง
มีหอยแครงมีหยังแล้วเราเอาปลาร้านี่เทใส่เลย
แมนแมน แมนแมน
ครับผม
แล้วเพิ่มความนัวความหวานเข้าโอ้แซ่บแม่ครูเฮ็ดนี่
โอ้ยเสีย
<laughs> สุดยอด
ครับ
ยิ้มสิกินคำใหญ่ๆตั่วกุ้งมันว่า
ครับ
กุ้งลวกบาดนี้
แล้วก็บุญนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดก็มีคือเก่าเนาะแม่ครู
ค่ะ ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดมีคือเก่า
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะเร็วๆนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเหลือเหลือหกมื้อ
ครับก็มี เอฟ ซี ทั้งบ้านหนองดีหมูครับเพิ่นว่าจะเป็นโรงทานทีมงานทีมงานแม่ใหม่นะครับ
ค่ะ โอ้ ติทีมงานแม่ไหม
ที่หา ครับที่หาคนแหละครับ
ค่ะปลาค้าประจำเนาะ
ครับเดี๋ยว ครับเสียมาเฮ็ดข้าวละซองว่าซั่นนะครับ
โอ้
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะ ให้เพิ่นได้บุญได้กุศลไปนำกันนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ เพิ่นร่วมมา คำว่าร่วมนี่คือว่าบ่ได้ออกผู้เดียวจั่งซี้นะว่าเฮ็ดโรงทานเด้อแม่ครูฝากไปจักสองร้อยแหน่
ค่ะ
เออไปร่วมเฮ็ดโรงทานนำเพิ่นแหน่ผู้ลางคนก็สามร้อยจั่งซี้
ค่ะ
ครับผม
ห่าลางเทื่อโรงทานมันก็สามสี่พันก็มีเราก็จะไปรวบรวมกันแม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
ทางทีมงานเราก็จัดให้คือจั่งแตงโมก็จัดให้คุณชาติชายถวายนาคแม่นบ่
ครับ
เออเพิ่นก็ได้เฮ็ดป้ายขึ้นเพราะว่า <laughs> ขาประจำเนี่ยนะ
<chuckles>
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขียดบักแอ๋เพิ่นก็ลงน้ำปลาแล้วประจำ
เออเขียนบักแอ๋กาน้ำปลาขาประจำเพราะว่าเพิ่นว่ามีว่าแต่มีงานใดเพิ่นจองแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่าเพิ่นเอาแล้วก็มีผู้ใดบุว่าปลาร้าบ่ทันมาจองเด้อ
<chuckles>
<laughs> จองสิไว้ถ้าแจกอันเออของแม่ครูล่ะช่วยกันมันจั่งสิหมดง่ายนะคะ
เออครับ ครับ ครับผม
ก็แม่ครูก็เฮ็ดให้ลูกหลานมีอาชีพนำแล้วก็เทิงอั่นทีมงานเราหมู่นั่นล่ะช่วยกันเนาะค่ะแม่ครูก็ได้ปัจจุปัจจัยพอได้ไปเฮ็ดไปสร้างไปเรื่อยเรื่อยเพราะบ่ได้ขาดตีนขาดมือลูกหลานเนาะค่ะ
ครับ ครับ แม่นครับ ครับ คือได้เทิงได้เทิงปลาร้าไปเฮ็ดโรงทาน
ก็ยังไค อืม เออ
แล้วก็เทิงได้ช่วยแม่ครัวได้เฮ็ดไปสร้างพร้อมจั่งซี้
แม่นได้ช่วยหลายทางค่ะอันนี้แม่ครูก็นี่ล่ะก็มีเท่านี้ล่ะค่ะปลาร้าก็บ่แพงดอกบ่เท่าบ่เท่าลอตเตอรี่ใบหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ว่ายามถูกมามันได้หลายเดะปู่ว่า
หลายทางครับผม ครับ <laughs> ครับ ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือแม่ครูไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็มีเจ็ดหนึ่งเก้านะคะมีเก้าศูนย์มีหนึ่งเก้ามีเก้าเจ็ดนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีหนึ่งห้าหนึ่งห้านี่คือหยังเพราะว่าได้ป้ายมาใหม่บ่แน่นะคะป้ายร้านมาใหม่ห้าหนึ่งห้า
ครับผม
แต่ว่าผู้ใดอยากหยิบจับไว้ก็ลองเบิ่งนะคะผู้ลางคนว่าเก็บหนักแม่ครูสามสี่งวดค่ะก็ก็คือกันหมดนั่นล่ะค่ะก็มันก็คือว่าล่ะก็ปู่เพิ่นก็อยากช่วยลูกหลานทุกคนแต่เพิ่นก็ให้แค่คติธรรมสอนใจแต่ว่าการเล่นการเฮาซื้อเฮาหยังเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเงินในกระเป๋าเนาะค่ะเนาะบ่ให้เดือดร้อนครอบครัวก็เป็นพอค่ะแม่ครูก็บ่ได้มอมเมาให้เล่นการพนันนะคะ
ครับ ครับ คือกันเบิดครับ ครับผม ครับผม
แต่ว่าอันที่แม่ครูคำนวณก็บอกเพิ่นแล้วเนาะถ้าเพิ่นได้ไปจับสลากกินแบ่งไว้เนาะ
ครับ ครับ ครับผม บอกเลยครับ
ก็มีเก้ากับมีสี่นะคะเนาะ
มีเก้ากับมีสี่
ครับเลขคำนวณเก้าสี่นะครับ
เก้ากับสี่ลองเบิ่งสิเข้าบ่งวดนี้ว่าหั้นหนึ่งกับหกเข้าทั้งสอง
ครับงวด งวด ครับ
เข้าทั้งสองเลย
เลย
งวดเมื่อกี้หนึ่งกับหกเข้ามานำกันเลยครับ
อืม หันหันซ้ายวิ่งซ้ายแล่นเข้าทั้งสอง
ครับ เก้ากับสี่เนาะครู
ค่ะมีเก้ากับสี่เด้อค่ะเลขที่แม่ครูคำนวณนะคะคำนวณให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อแบ่งปันถือว่าแบ่งปันแนวทางว่าเออสมมุติว่าแม่ครูได้มาเก้า
ครับ
เอฟ ซี เอาเรียกมาหนึ่งแท้แน่นอนหรือจะเอาใส่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งจั่งซี้เนาะ
ครับ
คันคันมันเข้าขาหนึ่งจั่งซี้
ห้าหนึ่งว่านี่
หาหนึ่งก็เป็นไปได้
ห้าหนึ่งค่ะแม่น
ค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งใช้สติปัญญานะคะเราบ่ให้ไผไปตั๋วเราได้ดอกหลอกลวงเราได้มันอยู่ที่ว่าเราจะเอ่ออยากเล่นบ่อยากซื้อบ่จั่งซี้น่ะค่ะเนาะ
ครับ ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคเนาะครับ
ค่ะปู่ตาเลาก็ให้แค่เป็นแนวทางให้ลูกหลานมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำบุญเพราะว่าปู่เลาสิสอนให้ ไปทางบุญหลายนะคะ ทางการสร้างบุญจั่งซี้น่ะค่ะบ่แม่นว่าสิมอมเมาเล่นแต่การพนันจั่งซี้
ครับผม
เราก็ต้องทำมาหากินนำเนาะค่ะ
ครับ
สั่วสิลองผิดลองถูกแม่ครูก็หลายอาชีพเนาะค่ะ คำว่าหลายอาชีพคือเฮ็ดจั่งใดเราสิเอาตัวรอด หมอลำก็เคยเป็นนะคะ นักแต่งกลอนลำก็แต่งได้นะคะ เป็นพรสวรรค์ สิ่งที่แม่ครูรักที่สุดก็นี่ล่ะค่ะ เสียงร้องเสียงรำ นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นคติธรรมสอนใจ จากใจของแม่ครูแล้วก็พร้อมกับให้ <laughs> แม่นหยังแตงโมตกใจหมด เออ คือจากใจอันนี้คือ คือความรักของแม่ครู
ครับผม
ปู่เฮ็ดให้แม่ครูสำเร็จหมดค่ะ เพราะว่าสิ่งที่แม่ครูรักที่สุดเนาะค่ะ คือเสียงร้องเสียงรำเสียงเพลงที่มาขับกล่อมแฟนเพลงแล้วก็ให้เพิ่นมีความสุขแหมยิ้มแต่เราแต่งไปแล้วเพิ่นก็มีความสุข
ครับผม
เราก็มีความสุขในใจ ผู้ลางคนจนลืมโลกไปเลย ทุกข์ยาก แต่ว่าได้ยินเสียงเพลงน้ำตาคลอไป แต่ว่าก็มีความสุขใน ในการได้ฟังจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
แม่ครูเพิ่นมักไปจั่งซั้น แบบว่าพรสวรรค์เนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าแม่ครูก็บ่สำเร็จจักอย่างค่ะ สิ่งที่แม่ครูลองผิดลองถูกมา จนปู่มาอยู่เนาะค่ะ จนปู่เพิ่นให้กำลังแรงใจแม่ครู จนแม่ครูได้สำเร็จเฮ็ดเป็น เอ็ม วี ออกมา ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเสียงแม่ครูพร้อมกับภาพสวยๆ เอ็ม วี หลายเรื่องเนาะ ยิ้มว่าสิเป็น
ครับผม
รักคนมีเจ้าของเนาะค่ะ อั่น ร้องคู่กับพี่นิสาธิตทองจันทร์พร้อมกับฮักแม่ฮ้าง
ครับผม โอ้ ฮักแม่ฮักแม่ฮ้างนี่
ร้องคู่กับ
สองล้านกว่าวิวแล้วครับ
สองล้านกว่าค่ะ แม่ครูคิดว่าสิบ่ฮอดปานนั้นถือว่า
ครับผม ครับ
เอฟ ซี เพิ่นให้กำลังแรงใจนะคะแล้วก็แม่ครูแต่งเองค่ะ
แม่นครับ
ร้องคู่กับพ่อลุงโลดเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ลุงโลดเพชรธงชัยนะคะ ระดับครูบาอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์สาธิตทองจันทร์ อาจารย์ลุงโลดเพชรธงชัยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ พร้อมกับมาร์ตินวิลเลอร์ค่ะเพิ่น
ครับ
นี่ล่ะคันบ่มีจุดนี้แม่ครูก็บ่สามารถสิขับกล่อมบรรเลงเป็นเพลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้รู้จักว่าแม่ครูหอมหวนคือไผนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็คือด้วยบุญบารมีปู่ตา ปู่ชีปะขาวแม่ครูขอยกไว้เหนือหัวเหนือเกล้าเนาะค่ะ
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และแม่ครูขอให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนขอยืนหยัดนะคะ เป็นเสาหลัก จนกว่าชีวิตจะหาไม่แม่ครูจะขอสู้นะคะ
ครับผม
สู้เพื่อให้ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ได้มีโอกาสได้สร้างบุญนำแม่ครูนะคะขอบุญบารมีค่ะ
ครับผม
ขอบุญบารมีปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้มที่แม่ครูได้สักการะกราบไหว้ทุกมื้อทุกเว็น ช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานที่เพิ่นอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำแม่ครู แล้วก็ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อปู่เด้อสา
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
สาธุ
เออ ได้สู่ผู้สู่คนเอาแค่นี้แล้วค่ะเนาะค่ะ
ครับผม